ค่ะท่านผู้ชมนะคะกับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะสำหรับมื้อนี้แอดมินเดินทางมา อยู่บ้านคุณพ่อเพิ่นชื่อหยังฮะ
บ่รู้ยังไปถามเพิ่นอยู่
เอาบ่ ว่าสิมาตามคนที่คุณแม่เพิ่นบอกว่าเลขขึ้นอยู่ฝ่ามือเนาะ นะคะเนาะไปตามไปเลยค่ะท่านผู้ชม
คนนะคุณพ่อเป็นคนเชิญนะคนนะ
นี่ล่ะค่ะร้านคุณพ่อโอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
คุณพ่อสวัสดีครับ
ผมเป็นหมู่เดียวกันกับอ้อย
ะ ฮะ
จันเพ็ญจันสะอาดหมู่เดียวกันครับผมอ้อย
โอ้เพิ่นรู้จักกับคนบ้านมหาชัยหลายเท่า
เอาบ่
จันเพ็ญจันสะอาดหมู่เดียวกันครับผมอยู่ห้องเดียวกัน
ใดเพิ่นว่า
โอ้บ่ค่ะ
ผมคนหนองยาง
บ้านหนองยาง
ครับมันหนองยาง
โอ้ขออนุญาตถามคุณพ่อเนี่ยค่ะ
ครับ
นั่งใช่ค่ะนั่งคุณบ่
น้องบุญบอกเรื่องถามแม่เพื่อจะ
นั่งพี่ก็ได้ค่ะ
ครับ
ซ้ำซองเรื่องเลข
ฮะ
ครับ
ผมไม่ได้ซื้อถามพ่อก็มานั่งก็ได้มา
ถามพ่อก้อนก็ได้ค่ะ ขออนุญาตเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ครับนี่เพื่อ
คุณพ่อเพิ่นรู้จักหลายๆคนบ้านมหาชัยเพิ่นว่า
จากหลายเขาธุรกิจมา
นั่งคุยกันอ๋อฮะ
ธุรกิจ ธุรกิจอยู่บ้านโคกกว้างเพิ่นว่า
ธุรกิจ มันพรเขา ไอ้ซุ่มเตะตะกองเก่งเขานายพวก นั่นเหมือนพวก
โอ
โอ้
ยังตาย
้
สนั่นเพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว
สุนัน เสียชีวิตไปแล้วครับ
ค่ะ
ครับอุบัติเหตุนะบอก
ค่ะ
มู่เดียวกันครับ
โอ
ครับโอ้เป็นหมู่เดียวกันบ่ครับนะ
้ ค่ะ
เรียนหนังสือเรียนกันเตะฟุตบอลกัน
อืม ค่ะ
ครับเล่นฟุตบอลเก่งๆหรอก
ค่ะ
ครับเล่นฟุตบอลเก่ง
เพิ่นนั้น ครับ
ผมก็เล่นฟุตบอลด้วยกัน
เคยไปเล่นน้ำเพิ่นอยู่เคยร่วมน้ำเพิ่นอยู่อำเภอสมเด็จ
ค่ะ
ครับครับ
เป็นจังไดเนาะค่ะเมื่อนี้อันช่องเจ๊ตังคนภูไทยค่ะคุณพ่ออยากถามเกี่ยวกับไอ้
ครับ
ตัวเลขโชคลาภกับไอ้ที่ว่าไปดูดวงมาแม่ที่ว่าคุณแม่ขี่เพิ่นดูดวงมานะ
อ๋อเมื่อนั้น เมื่อนั้นแบบเชิญมันลงมา เชิญมันลงมาดูดวงนี่แหละ
ค่ะ
มานี่ผมก็เลย ผมเป็นคนนอนรับยาได้กินยากับเบาหวานผมก็เลยเพิ่นเบิ่งเฮอนะเ
ครับ ครับ
ค่ะ
พิ่นไม่เท่าหรอก
ค่ะ
น้องไม่เท่าผมนี่แหละมานี่เพิ่นเลย
อืม
ว่าผมสิมีโชคใหญ่เด้แล้วก็
ครับ
มีโชคร้ายกันแต่ว่าให้ระวังไว้
ครับ
เรื่องระวังแต่ว่าโชคใหญ่สิมาตึงฮอดตื้อลอตเตอรี่ที่หนึ่งคุณเราเพิ่นว่า
ครับโชคใหญ่ก็จะมาโชคอันนั้นก็บ่ดีก็มี
โชคใหญ่ โชคบ่ดีก็มีต้องระวังระวัง
อ๋อ คุณหมอเพิ่นทักนะแม่ขี้เพิ่นทัก
หัวทัก แล้วมันขึ้นอยู่ในมือผมนี่
วันนี้คุณพ่อก็เลยไปเบิ่งดวงน้ำเพิ่นบ่ค่ะ
เชิญเพิ่นลงมาครับเอาเพิ่น
อ๋อเพิ่นเชิญเพิ่นมาพี่
มาพี่เพิ่นมาพิมพ์จังมีหลายคน
ปูขาวได้เนาะเพิ่นว่า องค์เพิ่นปูขาว
สิแม่นเพราะว่าบ้านนี้เพิ่นเบิ่งเพิ่น มือผมลายมือผม
ครับ
เพิ่นเบิ่งลายมือผมเพิ่นเลยว่าเห็นตัวเลขเห็นเลขขึ้นนั่นมือผมนี่นะ
ที่แรกพ่อแต่งขันหาไปแม่นบ่
ครับ
เพิ่นจัดมาเอง
อ๋อค่ะ
เพิ่นจัดมาเองเลยนะ
แล้วบัดนี้เห็นจะได้กับ
ครับ
เห็นเพิ่นเห็นอยู่ในมือผมนี่766เพิ่นว่า
พ่อว่าไหม
เป็นตัวเลข
เจ็ด
เป็นตัวเลขขึ้นในมือนี่ครับ
ขึ้นเลยเหรอครับ ครับ
โอ้ใส่เบิ่งมันยังมีอยู่บ่เดี๋ยวนี้พ่อ
นี่ข้างนี้เลย มันจะมีเพราะมันลบเบิ่งมันควานมาก่อน
โอ
ครั้บ
เนาะครับ เป็น6ครับ
โอ้เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวเด้อ
แต่คนแม่หมอเพิ่นเห็น ในฝ่ามือเลย
เพิ่น ครับเห็นในฝ่ามือผม
ครับ เป็นเลขสามตัวเลยบ่ครับ
เลข 3ตัวเลยครับ
ตัวหยังก่อนเนี่ยครับ
766ครับผม
766
ครับผม
ครับ
โอ้
766ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ป๊าดคือเว้า
ปกติคุณแม่เพิ่นเห็นจะอยู่ในเทียน
ครับ
แต่ว่าเห็นของตัวเลขของคุณพ่ออยู่ในมือ
ครับ
ครับ
เออมา
อ๋อ
โอ้
สบา
มาขอ
ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดูโชคครับสวัสดีครับคุณแม่
พอดีไปหาแม่ขี่มาเพิ่นว่าอัน เลขขึ้นฝ่ามือก็เลยถามว่าเพิ่นอยู่ไสเนาะก็เลยถามมาพี่
โอ้ มาถามมึงนี่
ค่ะก็เลยขออนุญาตถามคุณพ่อในจักหน่อย
ว่ามันถือด้วยน่ะ
ครับ
มันถืออยู่300เงิน
ครับ
มันถืออยู่
ค่ะ
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่ครับ
โอ้เดี๋ยวขอสัมผัสคุณพ่อเลยสิสัมผัสคุณแม่น้ำใดบ่
ถามว่าคุณแม่ก็ถือด้วยน่ะ
ครับ
บ่
ถืองวดที่แล้วมันก็ถืออยู่300เงิน
โอ
ครับ
้
ก็20,000กว่าบาทมันซื้อ2โต
ค่ะ
งวดที่แล้วคุณพ่อก็ไปเบิ่งกับคุณแม่นี่บอก
คุณแม่มันเบิ่งก็
เพิ่นมาพี่
เบิ่งมาพี่เบิ่งเป็นญาติพี่น้องกัน
อ๋อครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นก็ว่าเป็นพี่น้องกัน
ครับพี่น้องกัน
ค่ะป้าเพิ่นดูดวงแม่นเนาะ
แม่นนี่น้องมันก็เห็นไปเบิ่งแล้วบ่
ไปแล้วค่ะไปแล้วผู้ฝนนั่น
นั่นล่ะ ผู้ใด เก่งกว่ากันว่ากล้าว่า
ตาคุณแม่เพิ่นก็ให้ข้อมูลดีดีครับ
โอ้ มึงในเทียนบ่ มึงในเทียนบ่นะ
ค่ะ
มึงในขันน้ำ
บอครับไม้จันแดงครับ
ในขันค่ะไม่จันแดงอันนั้น
ไม่จะแดงไม่จะแดงขันน้ำ
คั้นน้ำครับคั้นน้
แต่ว่าอันนี้
เอื้อยน้องคนนี้น่ะก็ดีกันนี่ครับผม
ำครับเพิ่นก็บอกอยู่ครับเป็นเอื้อยน้องกันว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ขอโทษด้วย
ครับ
อันนี้ไม่เนาะ
ครับ
ค่ะ หนูก็เลยว่าโอ้คุณแม่เมื่อวานก่อนเพิ่นดูดวงให้หนู
ครับ
ที่หนูมากินตำบักหุ่งอยู่นี่แหละ
ครับครับครับ
บัดนี้เอ้าคนคือเบิ่งแม่นแท้หนูว่ะบัดนี้แฟนคลับก็เลยให้มา เบิ่งให้
ครับ
พระเจ้าก็เลยอันโทรมาหาก็เลยมาเบิ่งให้
ครับ
บัดนี้แม่ก็เลยบอกว่าป้าเด็กขึ้นอยู่มือเพิ่นผู้ใดเฮือนหลังนี้มีโชคลาภหลายอยู่เด้เพิ่นว่า
ครับมีโชค โชคดีครับ
เพิ่นถือหลายงวดบ่ครับ
งวดที่แล้วถือหลายบ่
ครับ300เงิน
โอ้ค่ะบัดนี้
มานี่เพิ่นว่าสิซื้อมันอั้นหมดเลยเพิ่นว่าสิซื้อตัวละพันตัวแฟนผม
ครับ
บ่ค่อยซื้อดอกผมซื้อเทื่อละใบไปนะเพิ่นว่ามันมีโชคไง
ครับ
ว่าระวังในโชคร้ายอยากมีอยู่เพิ่นว่าโชคใหญ่ถือรางวัลที่หนึ่งพุ่นเด้เพิ่นว่า
ครับ โอ้
ของพ่อแม่นบ่นี่
ครับพอ
สำหรับของคุณพ่อนี่
อ๋อ
อาจจะถือรางวัลที่หนึ่ง
ครับอาจจะถือรางวัลที่หนึ่งเลย
ครับ ครับ
อาจจะได้รางวัล
เพิ่นว่า
มีโชคใหญ่มาก
ที่หนึ่งก็เป็นไปได้เนาะ
ครับ
ครับครับ
ค่ะเนาะ เลขขึ้นฟ้ามือเลย766กว่าติ
ครับ 766ครับช่องไหนนี่ครับ
ป้าด
บุญธรรมนำโชคครับ
เจ๊
ครับ
โอ้
ตังคนผู้ไทยค่ะ
เกียรติตังคนดูได้
อ๋อนี่บอกเจ๊แต่คนไทยน่ะ
แม่นค่ะ
นี่นะ
ต้องประจำนั่นล่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใครว่าสิเว้าอยู่ว่าคืออยู่
เอาบ่ ค่ะมากินตำหุ่งร้านเจ้าเลยเมื่อวานก่อนหั่นน่ะ
เกียรติตังคนดูได้ดู
ค่ะ
เออคนดู
จังมาถามพ่อนี่เลขยังคือขึ้นฟ้ามือคักแน่แท้
บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้ผมก็เพิ่งเคย
แม่หมอเพิ่นเห็น
คนเบิ่งอยู่เนี่ยคนเบิ่งอันอยู่
ได้ยินเลยครับเนี่ย
อ๋อค่ะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะเบิ่งนะ
อันเลขขึ้นบนฝ่ามือ ผมเพิ่งเคยได้ยิน ผมบ่เคยเห็นจักเทื่อผมก็เลยสนใจ
เออครับ
แต่ว่ามันก็บ่ขึ้นทุกคนแม่นบ่
บ่ขึ้นทุกคนดอก
มันขึ้นเฉพาะเป็นบางคนบ่คือจะได
ครับนี่ นี่เบิ่งนี่ก็ได้
ฮะ
มองเบิ่งนี่
อีหยังเบิ่งหยัง
ต้นกล้วยน้ำโชคต้นกล้วยน้ำโชค
ของเจ้าบ่
ครับ
เอาอยู่ไสพาไปเบิ่งแหน่
นี่ ครับ
ไปซะนะเดี๋ยวเด้อขออนุญาตซะก่อนเด้อ
บอกเขาญาติแม่ผมมาเบิ่ง
แม่สวัสดีครับ
แม่มาเบิ่งแม่
มาเบิ่ง
เบิ่งอยู่ติดตามอยู่
โอ
ครับ
มาเบิ่ง้ต้นกล้วยน้ำโชค
เอา พ่อเบิ่งให้แหน่ตัวใด
มัน
ครับ
นี่แฟนมาเบิ่งเพิ่นนะพาไปเบิ่งนะ
มาเบิ่งแม่
นี่เบิ่งกันนะ
คันว่าน้ำโศกก็มาหาซอยแม่
หาซอยเพราะว่านี่กล้วย
ให้เจ้าบ่แม่นเจ้าของต้นกล้วยบ่เห็นเด้
พ่นนี่เป็นผู้ปลูกเหรอ
โอ
มัน
มาแม่
้คุณแม่เป็นคนปลูก
มีทางนี่ปลูกเลยเอาเบิ่งพาไปเบิ่ง
แม่
นี่นับนอนะนี่นอมันขึ้นนะครับ
ใส่ เอา
ผมบูชามานี่ครับนี่บ่แม่นนั่นต้นกล้วยธรรมดานี่บูชามานี่ครับ
ฮะ เอาต้นกล้วยบูชาบ่นี่
เราบูชามาตรงเทพผมครับผม
โอ
น้อง้ชายส่งมาให้
ต้นกล้วยอีหยังคะนี่
ต้นกล้วยยังก่อนเนี่ย งาสร้างมันจะเป็นหน่วยเท่า
ปาด
มันกล้วยหน่วยใหญ่เท่ามะพร้าว
โอ
เอาบ่
มันเป็นหน่วยครั้บ
ครับ
ปาด มาเบิ่งแม่พ่อมาเบิ่งแม่
เบิ่งเอาเบิ่งเอานี่เบิ่งแล้วมันก็
สิให้แอดมินเบิ่งก็บ่เห็นแล้วบ่แม่นเจ้าที่เนาะ
นี่ครับนี่เบิ่งยอดนะเบิ่งเจ้าที่เจ้าทาง
จักต้นละบัดนี้พ่อจักนอพ่อ
นี่ครับ ตามยอด
อยู่แต่ว่าอย่าได้ไว้หัวซ่า
ฮะ
หัวซ่ามันหัวซ่า
ขายของดีบ่มีเวลาเบิ่งเพิ่นติ
มองอยู่ไม่ได้ทุกคน
จักนอพ่อนับดูพ่อ
งวดได้ครับ
วันนั้นที่ออกจุดเจ้าหา
อ๋อเพิ่นให้3 ตัวด้วยบ่ครับ
1 2 3 4 5
ครับ ขายของก็ดีดี
ครับขายของก็ดีดีครับ
ครับ
1 2 3
โอ้ต้นกล้วยมงคล
4
กล้วยมงคล
ครับ
5มีจักยอดน่ะ6 บ่
เพิ่นได้มาจากกรุงเทพ
น้องชายมาให้บูชามาให้กล้วยพนมมันนี่นึงเห็นมันกล้วยน่ะ
ปาด
ครับ
ของเพิ่นของผมมีของผมก็มีน่ะกล้วยน้ำโชคนี่มันบ่กิน
โอ้บ่ค่ะ
ครับ
กล้วยพนมน่ะเห็นไหม
ครับ
อันนี้น้ำโศกบ่ต้นกล้วยอันนี้
อันนี้กล้วยพนม อันนี้กล้วยงาช้างนะครับ
งาสร้าง
อันนี้กล้วยพนมเป็นว่าผมหวีอยู่เป็นว่าผม
กล้วยงาช้าง
โอ
ปลูกไว้เขาที่มาบูชา
้ จะพอ
เห็นเอาไปซื้อมันสิบ่โชค
เป็น
ครับ
ต้นกล้วยมงคลเนาะ
เป็นกล้วยมงคลกล้วยถ้าปลูกไว้มันเป็นกล้วยกินได้นี่ครับกล้วยมงคล
อันนี้เขาต้องปลูกไว้หน้าบ้านบ่พ่อ
ปลูกไว้หน้าบ้านครับผมกล้วยมงคล
รับโชคลาภบ่พ่อ
ต้นแม่ เพิ่นเปิดครับต้นเพิ่นมาปลูกไว้ไปถามมึงแม่เพิ่น
การงานการเงินค้าขายร่ำรวยบ่พ่อ
ขายนี่จนเมื่อย
ฮะ
ขายจนเมื่อยสมือครับ
ขายจนเมื่อยท่านผู้ชมป๊าดนะคะ
แม่นเพิ่นก็ว่าจนบ่มีเวลาว่าง
จนไม่มีเวลาว่าง
จะพ่ออันหมอดูมาดูฮอนเฮือนเนาะ
คุณแม่ขี้เพิ่นเป็นหมอดูจนได้มาดูอยู่ที่บ้านเพิ่นว่าบ่มีเอ้าถ้ามันแนมเห็นเด็กหาเด้ออันน่ะ
ไปเบิ่งบ่เบิ่ง เห็นบ่เห็นบ่
เอา
ผมถ้ามันแนมเห็นน่ะอันนั้น
นั่นเห็นบ่น่ะ
ได้ยินบอกอันแม่ขี่เพิ่นเห็นว่าอัน 6
เดี๋ยวท่านผู้ชม แอดมินก็แนมมาไกลๆนะครับ
677ออน 766
โอ้ 766บอกผิด
นี่ครับเบิ่งนั่นเบิ่งเบิ่งเอานู่น
อันยอดกล้วยเจ้ามี6เลยอันพ่อ
เนาะนั่นเห็นบ่น่ะนั่นเห็นบ่น่ะ
นั่นนะ แม่นบ่อันบุญธรรมนับอันยอดกล้วยให้เพิ่นแน่นั่น
นำ
ที่เพิ่นโผล่ออกมานั่น
โอ้เป็น มันถอด
นอนกล้วยก็มี
มีจักนอ
บ่ครับ
นอนนอน
อ๋อ
มีกี่นอมีกี่
นอนนอน
1 2 3
นอ
นอนนอน
ครับครับ
ทำนู้นวิธีนอนบ่ได้หัวซ่าอะไรครับ
1 2 3 4 5 6 มี6
บ่ได้หัวซ่าเอาแต่เงิน <laughs> เอาแต่เงินกันท่านผู้ชม
มี 6 ยอดครับต้องมีบ่
ยอดบ่ครับนั่น
มี6ครับ
พ่อเห็นเลขอยู่บ่หนูถามเนี่ย
ผมบ่ได้เบิ่งผมบ่
ฮะ
การมีแต่แม่เป็นคนซื้อ
บ่
แม่เป็นคนเบิ่งผม
อ่ะสอง
ต้องให้คุณแม่เบิ่งเนาะ
เห็นตัวใดล่ะ
แม่เบิ่ง
แต่ว่า ผมมาแนมมาผมเห็นเด็กหา
ฮะ ตัวใดเนาะบานนี่ บ่ใส่แว่นตาเจ๊ตังก็บ่เห็นแล้วใส่แว่นตาซะก่อนเด้อท่านผู้ชมเว้ย
เลขห้าอยู่ข้างล่าง
ข่อยบ่ใส่แว่นตาข่อยบ่เห็นแหม ใช่ล่ะ
น่าจะเป็นเลขเก้า
ต้นกล้วยส่วนมากบางเทื่อก็นำโชคได้เนาะพ่อเนาะ
ครับนำโชคดีใช่
โอ้เอาข้าสั่นกะ
โอ้ยบูชามาจากกรุงเทพเลยครับ
เพิ่นให้จักงวดแล้วพ่อ
อันนี้บอกครับ
ค่ะ
ถ้าคุณว่าถามแม่ต้องไปถามแม่ พ่อตอนนั้นไปถามแม่พ่อบ่เก่งเรื่องเลขไปถามแม่
ครับ ครับ
โอ
ให้มีแต่ให้แม่ซื้อ
้
แม่เป็นคนสื่อเนาะ
แม่
โอ้
ครับเนาะ
เป็นคนซื้อ
บอกซื่อๆให้แม่เป็นผู้ซื้อ
ครับบอกว่าซื้อแม่ก็เบิ่งเองพร้อมเอื้อยเพิ่นต้องเบิ่งดี
โอ้ย ครับ
เอื้อยผู้เอื้อยแม่นี่เอื้อยแม่นี่ต้องเบิ่งดี
โอ้ พ่อเพิ่นบ่จัดหนักคือแม่ต้องไปถามแม่ให้วาง <laughs> แต่ขออนุญาตเด้อพ่อเด้อส่องซะก่อนเนาะ
ถามแม่เลยครับถามแม่เลยแม่ ซองเลยซองเลยครับผม
ต้นกล้วย
เพื่อ
กล้วยงาสร้าง
ง่าสร้าง
กล้วยงาช้างเพิ่นสิปลูกไว้หน้าบ้านเพิ่นว่าเอา
กล้วยงาสร้าง
เพิ่นบูชามาจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพ
ครับ มันมีหากนี่ก็ปลูกสามารถปลูกได้
โอ้
บ่มีหากกระปลูกได้
เอานอไปปลูกได้เลยบ่พ่อ
เอานอกปลูกเลยครับผม
โอ
ครับ
้
ถ้าเพิ่นบ่ทันให้ขยายนี่เพิ่นว่าจะขยายสาวก็ปลูกได้ยาวนี่นั่น
ค่ะ ค่ะ
เอามาที่แรกผมว่านึกว่าสิบ่ติดนึกว่าสิตายเด้
เอาบ่
มันติดเองคนมีบุญ
เขาจะพ่อเอามานอนใหญ่ซ้ำใดนี่
คน ทำนี่นะครับ
น้อยๆนี่นะ
ทำนี่ทำนี่ทำนี่นะแต่ว่า
โอ้เขาใส่กระถุงดำไว้บ่
ครับ หากมันมีนี่ครับจนรุ่นอยู่คือนั่นนี่ต้นกล้วยมันมีหาก
ครับ
โอ
มันคือสิติดผมว่าเอาไปเอา
้
โอ้ครับ
มาติดขึ้นมาเลยครับผม
เกิดบ่มีหากแต่ว่าเกิด
สงสัยอยู่ว่าติ
ครับมันมีหากแต่ว่า
ครับติดคือเก่า
ครับติดคือเก่า
เอาไปทางต้นไม้
งงครับ
ผมก็งงอยู่ครับผม
โอ
เออ
กล้วยมันมีหากแต่ว่าติดคือเก่าครับผม
้
ครับ
ปลูกมาโดนปันไดแล้วก็พ่อ
ปลูกได้ประมาณเกือบพอปีแล้วครับผม
เกือบพอปีแล้วเนาะครับเนาะ
จากที่เฮาปลูกนี่เป็นจังไดพ่อค้าขายร่ำรวย
บ่ได้นั่งเลย
มงคลอีหลี
โอ้ยเพิ่นบ่ได้นั่งเลยเพิ่นว่าค้าขายดีเพิ่นว่า
ครับ
ไม่ก็ให้พ่อ
จนบ่มีเวลา
<laughs> เอาอีก <laughs> เออคุณพ่ออีหลีสุดยอดเลยค่ะ
ไปถามคุณแม่ผม
ให้
ต้องไปถามคุณแม่เนาะ
ถามแม่ว่าพ่อ
แม่ถามแม่บ้านนี่มันยังไงนั่นแม่
ค่ะ
คุณพ่อเขาบ่เห็น
ติดตามเลย
ได้บ่อยู่ต้นกล้วยครับได้ครับคุณพ่อ
เอาขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ
อีหยังค่ะ ขออนุญาตด้วยค่ะพ่อ
โอ้คุณแม่ก็จะมาทวงเอง
คนพวกเพราะว่าเพิ่นมาซื้อของนั่นนี่เนาะ
ให้จะได้เกาะ
ครับ
ลูกสาวว่าต่อเงินต่อทองว่าเคยเห็นบ่นี่นี่
โอ้ใส่
นี่
ปาด
ถ้าเพิ่นอยากให้โชคให้ลาภหรือว่าเฮ็ดหยังบ่ถูกเพิ่นจะมาทวงเลย
ครับ ครับเพิ่นมาทวง
โอ้แสดงว่ามีของดีอีหลีตัวนี้
ครับ
เอามาแต่ใส่ค่ะนี่
เอามาจากเพื่อนแม่ขี้ครับผมเพื่อนคนนะครับผม
อันนี้นะ โอ้เพิ่นให้มา
บูชามาเพิ่น1,000 บาทบูชามาบูชาเพิ่น1,000 บาท
โอ้เจ้าก็เลยเอามาไว้เป็นอัน
ก็เอาไว้ค้าขายครับค้าขาย
ค้าขายร่ำรวยต่อเงินต่อทอง
ร่ำรวยต่อทองครับ
ลูกค้าก็ให้ไหลมาต่อมาเรื่อยๆสิบ่ค่ะ
ครับ ตัวมาเรื่อยครับผม
เป็นต่อเงินต่อทองเนาะครับเนาะ
ครับ
โชคลาภก็ให้ต่อมาเรื่อยๆนั่นท่านผู้ชมมันเป็นความเชื่อนะคะ
ครับโชคลาภต่อมาเรื่อยๆครับ
ของคนไทยเฮาเนาะเพิ่นเห็นทางต่อใหญ่เพิ่นก็เลยบูชามากับแม่ขี่ซึ่งเพิ่นอัน
แล้วเพิ่นก็มีโชคมีลาภเพิ่นว่า
เพิ่นมีโชคมีลาภ
เป็น
ครับ
ขายของดีครับผมหมอดู
หมอดูเนาะ โอ้เอามาตะลุนพอ
เอาว่าที่โดนเหรอครับผม
โอ้ค่ะ
มากอะตะกี้ผม
ตั้งแต่ได้มาเป็นจังไดเนาะ
กะห้องก็ ขายของดีนะครับผมค้าขายก็ดี
อื ม
พอสิได้ก็ได้มา
ครับครับ
พอสิมีคน
ครับ
ลังมา
ครับ
ร้านมันหลายร้านขนาดหลายร้านก็ยังมื้อเช้านี่มานี่ว่ามัน รถมอเตอร์ไซค์ว่ามันจอดเรียง้คิวครับ
โอ วันงานเอาบุญพุ่นนะครับ
ตอนงานบุญแล้วครับผม
หลายล้านก็ได้ขายดีกว่าหมู่
ขายบ่ ได้ขายครับได้ขายดีกว่าหมู่ครับ
ครับเพราะว่าเพิ่นกับบูชาเพิ่นว่าเป็นตอเงินตอทองครับห้างใหญ่
เป็นความเชื่อเด้อท่านผู้
ครับความเชื่อ
ใหญ่
ชมเด้อ
ครับครับนี่แหละที่ว่าขายของดีเนี่ยอันเพิ่นจะหาของ
เพิ่นเชื่อ หนึ่งก็มีตอสองมีต้นกล้วยแล้วก็
ครับต้นกล้วย
สามอันต้นไม้มงคลหลายต้นเนาะ
ครับต้นไม้ของคนเลยต้นครับ
ต้นกล้วย
ค่ะ
ต้นนี้เป็นยังไงครับเป็น
ต้น กล้วยงาช้างบ่
ง่าสร้าง
งาช้าง
อยู่หลังบ้านเป็นยังไงครับเนี่ย
กล้วยพนมครับผม
กล้วยพนมอัน
กล้วยพนม
พนมมันสิพนมมือนี่ครับผม
อ๋อ
ค่ะ
กล้วย
กล้วยพนมมือ
กล้วยพนมมือ
ค่ะ
ครับ
ครับหวีออกมา
ครับ
วัดมาใหม่ๆที่นับหวีนะนับหวีก็ซื้อเลยเลข
เป๊ะเลยบ่ครับ
อ๋อ
เป๊ะเลยครับ
ค่ะ
ครับอ๋อ
เดี๋ยวนี้ คนมาของอันขอบูชาไปเอาละ100 200ไปน้ำซุปนั่นนี่บัดนี้ครับผม
บ่เรายังบ่โชคเลยงวดนี่อ๋อถ้าต้นกล้วยยังบ่ทันได้โชคนะคะ
ครับ เดี๋ยวส่ง ไปน้ำซุปนั่น
พนมน่ะ
ครับครับครับ
เพิ่นว่าเขาเจ้าเอาไปหมดแล้วโชค
กล้วยพนมเนาะครับเนาะ
แม่ยังบอกเห็นหนูแม่ไงแม่เฒ่าบอกให้ฟังเห็นบ่
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ละ
เมื่อกี้แม่เพิ่นเห็น 14แม่นค่ะค่ะ
14บอกนั่น เจ้าของเห็นหยังน่ะ
เห็น15กับ14 ที่
14
<laughs> แรกเห็น 15 ค่ะขอบคุณคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะ
โอ้ยขอขอบคุณคุณพ่อที่ชม
คุณแม่ขอบคุณหลายๆ
ตายนี่ผมเคยเห็นตั้งแต่
สรุปตัวเลขของคุณพ่อก็คือ766นะคะ เลขต้นกล้วยกะซิมี6นอนะคะ1415ค่ะที่เห็นในต้นกล้วยนะคะก็ฝากไว้เป็นแนวทาง นำนะคะท่านผู้ชมก็สำหรับผู้ใดที่เขามาติดตามนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะคะ ขอให้โชคดีสุกูสุขคนค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ